ก็มาดูกันว่า อืม อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังแซ่บ ตามที่เธอเอื้อนเอ่ย ก็ เราเลือกก่อนนะเราเลือกที่หลัง เราก็เราเลือกได้เพราะว่าอาริกับฟิโอล่า ฟิโอล่าเทนเดอร์ลอดด้วยโอ้ แต่แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือคาทาลีน่าก็งงเอ๊ะ ใคร support แน่เลย
Thirty seconds until minions spawn.
คาทาลีน่าไม่ใช่ support นะถ้าปล่อยให้มัน snowball ได้นี่คือ ผู้ล้างต้องไปลา ต้องลบเกมทิ้งอะแล้วเลิกเล่นไปเลย <laughs> เราเล่น ผู้ล่างก็ไม่ควรนะถือว่าเล่นได้แย่เลย สเกมนี้เสียงน่ารำคาญดีจัง อาริหรือเปล่าไม่เจอตัว พันตลอดกันสี่คนเลย
Minions have spawned.
เอาวอลลอดบาลัสมาเหรอ
What I have done cannot
น่ากลัวริเวนน่ากลัว อยู่ทีมกันไม่รู้จะดีหรือเปล่าอยู่ทีมตรงข้ามนี่คือ เล่นต้นเกมดีแต่ไม่รู้ถึงวิธีการเล่นปลายเกม เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกอมาถึง silver ถ้าเล่นไม่เข้าใจเกมนี่น่าน่าน่ากลัวกว่า กว่าเล่นไม่ดีนะครับ กดโชว์อาริเลย โชว์ skin นี่ไม่ได้โชว์ฝีมือ เป็นเป็นห่วงบนทำไมเนี่ยห่วงตัวเองดีกว่าไหม
First blood.
อันไงเรา สวยงามครับ ชมมันหน่อยชมมันหน่อย ต้องชมมันต้องชม โอ้ลูกแก้ว อยู่ๆก็หายไป ออกกลับมาแล้ว กำลังหาแล้วอยู่ไหนจะเดินหาซะหน่อย
Tradition is
เอาอยู่ดีเดินกลับพ่อหนุ่ม หลอกกันทำไมเนี่ย หลอกกันทำไม ข้อดีของ Zed คือการเป็นแชมเปี้ยนตีไกลที่ยังสามารถ poke แชมเปี้ยนระยะไกลได้ครับเป็นแชมเปี้ยนตีใกล้ที่ poke การตีระยะไกลได้ มันมันมันตลกตรงนี้แหละ ก็เลยดูขี้โกงขี้โกงนิดหน่อย มันตีใกล้อะแต่มันสามารถลดเลือดแชมเปี้ยนที่ตีไกลได้อย่างไม่เสียเปรียบ
I have done.
ไปดูนะ มีใครมาเขาเดินใส่
Do not fear the
มีคนมาหรือเปล่า เดินใส่แปลกๆอย่างนี้ เธอจะมีใครมาแกล้งหรือเปล่า โอโซโฟเวอร์ลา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  เอ๊ะ ทำไมเราต้องยิงหางมันด้วย
An enemy has been slain.
อ๋อ ตามครับอย่าไป อย่าไปคิดเรื่องการฆ่ามันมากเท่าไหร่นะเพราะมันยังไม่ถึงเวลาของเรา ยังไม่ถึงเวลาของเราครับ ยังไม่ถึงเวลาของเรา
No technique is forbidden.
ยังไม่ใช่เวลาของเราจ้ะ ยังไม่ใช่เวลาของเรา
Deny me.
An enemy has been slain.
มันไม่ชามเราอะ ฆ่ามันได้เลยนะครับเนี่ย set up เรียบร้อยแล้ว
You have slain an enemy.
เอ๊ะแฟดทำไมเนี่ย กดเกินกดเกินกดเกินไป skill เลย ไหนว่าจะไม่ได้เออว่ะโอ้ พระเจ้า แอบให้ลูกด้วยลูกข้าวอีกแล้ว
Secrets kept are weapons wasted.
An enemy has been slain.
เออว่ะ ไหนว่าจะไม่ได้จะเล่นแบบชิวๆ ขำๆไม่ซีเรียสอะไร อะไรอย่างนี้ ฟรีอ่ะ ฟรีฟรีโอล่า
An enemy has been slain.
ฟรีโอราฟรีฟรีโอรา ก็เอามาการอาลีหน่อยเนาะ อันหนึ่ง เซตของฉันเซตเซตของฉัน มันดังในใจในใจเธอเป็นใครไม่อาจหยุดยั้ง ไม่ร้องเพลงหรือหวยหวย วันนี้เงียบทำหมดเลย ทำอะไรอยู่เนี่ย สงสัยมีคนดู เราคนดูที่ดูอยู่แล้วปิดเสียง <laughs> ก็อ่ะไหนๆก็เล่นเซตยาวๆแล้ว งัดเลย โอ้เอ็กซอร์ เอ็กซอร์เอ็กซอร์ ไม่ชวนกูได้ อย่าชวนกันไร การโดนเอ็กซอร์ก่อนแตกนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย มีลูกแก้ว นอนดู
An enemy has been slain.
อย่างแรง
An ally has been slain.
เอาแล้ว มันสไลด์มาเราตายนะบอกเลยเราไม่มีอะไรไปสู้มันเลยตอนนี้ ขับเพ้อ แวนาดูแวนาดู อาจจะเอ็กซอร์แล้วได้ตลอดหรือเปล่าเท่านั้นเอง เล่นเหมือนเดิมเลย เล่นเหมือนเดิมเลยพอได้ค่าใช่ไหม ก็ได้ค่าก็ประมาท เออลากมานี่ลากมานี่ลากมา ลากมานี่ <laughs> แกล้งบูเขาทำให้เขาเจ็บตัว <laughs> ความชั่วไม่เคยเป็นนี้ กด control หกครับ control แล้วก็เลขหกครับ มัน เอ็กซอร์ใช่ไหมต้องบังคับให้มันใช้อันติให้ได้ครับ นี่แหละ ผ่าธรรมดานี่แหละไปฆ่าลีซินดีกว่า
What I have done cannot be undone.
ลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ทะลึ่งทะลึ่ง ยังครับยังยังยังไม่ใช่การฆ่าเป็นแค่การ set up
Balance is weakness.
An enemy has been slain.
เขาเขา เลนเราไม่ไปเราไม่ต้องไปนะครับ เราห่วงเลนเราดีกว่าครับ เพราะว่าเรามันมันไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้น อาลีมันมันต้องอยู่กับเราอะ
Only the worthy will survive.
อาลีมันต้องอยู่กับเรา มันกลับไปแล้วด้วย <laughs> มีหลายคนช่วยครับเมื่อกี้มันเขาไม่ตายสองรอบแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องนี้ที่ดีนะการเล่นนักฆ่าแล้ว การเล่นนักฆ่าแล้ว ฝั่งนี้ไม่ตาย เป็นไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ
Do not
<laughs> โดนแค่สองทีแล้วนะ ยังมีโอกาสฆ่าอีกเยอะครับอาลีอย่าไปซีเรียสกับ ทางหาย
Balance is a fool.
อ๋อได้บลูแล้วด้วย ขอบลูนั้นให้ฉันได้ไหม
Do not
ขอบลูนั้นให้ฉันได้ไหม ขอบลูนั้นให้ฉันได้ไหม เฮ้ยเราจะเจ็บตัวน้อยลงครับเพราะเรามีไอ้นี่ฮะเฮกดิงเฮกดิงเกอร์ คือการดูดเลือดของ ไม่ใช่ พูดไปเรื่อย <laughs> เฮกดิงเกอร์คือ item item กันเวทประเภทหนึ่งครับช่วยได้เยอะ อ่าใช้ชามั่วตัวอีกนะ
The shadows have
เราก็ใช้ดาวมั่วตัวเหมือนกัน เข้ามาใกล้ๆนี่น่าโดนจริงนะ
No technique is forbidden.
เอาดีจริงก่อนแล้วกัน มันเป็นเรื่องผิดปกตินะครับที่ Ahri ที่สู้ไม่ได้เลยแล้วอยู่ดีมาเดินใส่ ที่ช่างผิดปกติที่สุดแล้ว โอ้โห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  อันตรายเนี่ย ตีเลือดให้หน่อย
Has been slain.
ตีเลือดให้หน่อยโอเค <laughs> ให้มันกลับยากๆนิดนึง พอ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  บอกกี่ทีแล้วให้พอ พอสิครับพอพอแล้วก็พอสิครับ พอได้สิบสี่เหรอทำไมมันน้อยจัง
An ally has been slain.
บอกแล้วให้กลับ
An ally has been slain.
คือไม่ระวังครับเบนเล่นไม่ระวังเมื่อกี้เขาอยู่คนละทีมกับเราเขาก็แพ้เราเพราะอย่างนี้แหละครับไม่ไม่ระวัง รู้จักคำว่าระวังตัว แล้วเกมก็จะพลิกเอา รำคาญไปเอาดีซินก่อน พี่เบนยังไงมั่ง มีใครมา ว่าแล้ว ว่าแล้ว
Killing spree. An enemy Has been slain.
ทีมเราทำอะไร
Ally has been slain.
แต่ละคน ฮ่าหงุดหงิดเล่นเองดีกว่าอย่าไปใส่ใจมัน เราจะไม่ใส่ใจมันเราท่องคาถานี้ไปแปดล้านรอบ ไม่ใส่ใจไม่ใส่ใจไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจก็ไม่ได้เนาะ
I have done.
มันเดือดร้อนเราเนี่ยมันมันเดือดร้อนเรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมันเป็นเรื่องไม่แปลกครับที่อาริที่ อะไรที่โดนสับมาตลอดแล้วอยู่ดีแบบเดินใส่อะไรเงี้ย เป็นเรื่องแปลกเลย
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
นั่นแหละเตรียมตัวตายซะอีกเก้าวิอาริ มีซอสมีแล้วก็ใช้ซะนะ
The truth lies in darkness.
มากันให้หมด
Ally
มากันให้หมด
slain. Double kill.
มากันให้หมด เออดีเหมือนกัน
An enemy has been slain.
ไม่รู้กันไปเลย มาเยอะกันไปไหนเนี่ย <laughs> กลางก่อนเฮ้ย คนที่ต้องได้รับโทษคนที่หนึ่งครับคือจริงครับโดนหมายหัวไปแล้ว คนที่สองคือแคทาลีนา ลีชีนี่โดนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว บังอาจมากเกินไปแล้ว คนหนึ่งเอาบ้าน คนหนึ่งตีมังกร
Your team has destroyed a turret.
อืมบังอาจนัก โดนหมายหัวไปแล้วไม่ต้องกลัว โดนแน่ๆ คนที่โดนหมายหัวแล้วไม่ต้องกลัวแคทลีน่าผ่านแล้วต่อไปเป็นจินนะครับ โดนล็อกตายไปแล้วน่ะ ไม่ต้องกลัวโดนแน่ๆโดนแน่ๆไม่ต้องกลัว โดนแน่ๆคาริน่าหนึ่งรอดละไปละ ก็ตอนนี้เรากลายเป็นเราฆ่าได้ทั้งจินได้ฆ่าได้ทั้ง อาจินได้พลังโจมตีมาอีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตัวเดียว ตัวเดียวเรารู้กัน
I have done.
โอเค เอาเอาเอา เอา
Shut down.
ไปไปช่วยดีไหมเนี่ยไอ้พวกหิวข้า เอาเอาดีกว่านะ ถ้าจะไม่เอาแล้ว
Rampage. Down. Shut down.
จะไม่เอาแล้ว
You have slain an enemy.
แคนทิ้งเลยเหรอช่วงจริง ต่อไปเป็นลีซินครับ เป็นลีซิน ลีซินคือเป้าหมายต่อไป
Tradition is the corpse of
ทำไมไก่พวกนี้มันโหดนะวะ
Rampage.
ไก่มันซาดิสมากเลย
The shadows have invited me.
มันเอ็กซอร์กันรัวๆรู้ตัวไหมนะ
Unstoppable. Double kill.
อันนี้ก็ อันนี้มันโดนกดไปขนาดนี้มันไปมีปิดส่งกัน
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
เออต้องฆ่าฟิโอล่าอีกตัวนึงเหรอ ใช่ฆ่าฟิโอล่า
An enemy has been slain.
ต้องแล้วมั้ง
No technique is forbidden.
ลีซิน ลีซิน
Killing spree.
ลีซินพลังโจมตีจากลีซินที่เราต้องการครบได้ครบแล้วครับ ได้พลัง โจมตีจากคนที่เราต้องฆ่าครบแล้ว
Your team has destroyed a turret.
นี่สู้กบไม่ได้นะ สู้ไก่ไม่ได้ สารภาพเลยว่าสู้ไก่ไม่ได้ ไก่โหดมาก โอเคได้พลังโจมตีลีซินแล้วครับก็ถือว่าครบแล้วครบองค์
An enemy has been slain.
ครบองค์ ประกอบ ครบเราดารานำทั้งหลายจะตีทำไมนะ
An ally has been slain.
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
An ally has been slain.
ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ เย่ ก็เราฆ่าใครไปแล้วบ้างนะฆ่าอาลีแล้วฆ่าแคทเธอรีนาแล้วฆ่าจินแล้วฆ่าฟิโอลาแล้วฆ่าเอ้ยฟิโอลายังไม่ฆ่าเหลือตัวเดียวถ้าฆ่าฟิโอลาได้เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มอีกอ่า หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า สามตัว สี่จุดห้า หก ห้าจุดห้า เจ็ดจุดห้า ครับ เอ้ย ใช่หก ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้
Your team has destroyed a turret.
เอาได้เราจะได้พลังโจมตีอีกมหาศาลใช้คำว่ามหาศาลเลยนะครับ มันเป็นพลังโจมตีสูงสุดครับที่จะเกิดขึ้นได้
Has been slain.
ตาเอ้ย ไม่กลับง่ายหรอก
An enemy has been slain.
อ่ะ มันโดดหนีดีจริงๆ เมื่อกี้เอาพี่ลีซินได้ฆ่าชัวร์ๆนะครับแต่อยากเอาฟิโอล่าให้ได้พลังโจมตี นี่ถ้าเราฆ่าแชมเปี้ยนได้หนึ่งตัวแล้วได้พลังโจมตีเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเลย
Godlike.
เราก็เลยเลือกที่จะฆ่าฟิโอล่าเมื่อกี้เป็นการฝืนไปนิดนึง แต่ถามว่าได้ไหมไม่ได้ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่
Your team has destroyed an inhibitor.
เออ อ๋ออยากได้ครับอยากได้อยากได้พลังโจมตีอันสุดท้ายให้ครบครับ คือตอนนี้มันได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ ตัวละ หนึ่งจุดห้า สี่ตัว หกเปอร์เซ็นต์ เห็นเห็น damage นั่นไหม อ่ะเดี๋ยวลอยลงมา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 สิ ลอยลงมาสิ ก็แค่ลอยลงมาความตายรออยู่ <laughs> ลอยลงมาสิ ลอยลงมาลอยลงมาไม่อยากฆ่าลีทินเท่าไหร่เลยนะ อยากฆ่าคนอื่นมากกว่า รีเวนก็คือคนที่เล่นจาวานเมื่อกี้ครับเขาถนัดเรื่องการตบเด็กอยู่แล้วแต่เราไม่ใช่ อืมที่คุยทำไม <laughs>
An enemy has been slain.
จากค่าฟิลล่างเลยจะได้พลังโจมตี เจ็ดจุดห้า แรงมาก และทีนี้พลังโจมตีที่เราดูดมาจาก ultimate ของของเรานะครับ ก็มันยี่สิบห้าแต้มเยอะนะ รวมกันเป็นร้อยอ่ะ โอ้กดต้อม
I have done cannot be undone.
มีการกดไลค์เกิดขึ้นครับ ฉะนั้นจะมีการได ยังไม่มีสาเหตุทันทีหนึ่งศพ สิบวิครับ ได้ดูแน่นอน ใครก็ได้ตายแน่นอน สิบวิต่อจากนี้ไป ห้า หก
Ally has been slain.
ห้า สี่ <laughs> ไม่ใช่ละ ต้องเป็นฟิโอล่าครับ เราอยากได้ฟิโอล่ามาก มันจีจีทำไม ไม่เข้าใจ
The truth lies in
ขอบคุณกดต้อมครับ อยากฆ่ามันจังเลย อยากฆ่าฟิโอล่ามากกว่าครับ เราต้องการพลังโจมตี นี่ไงแหละ เอื้อ ใครสอนให้ดันป้อม ก็เราต้องทำสถิติใหม่นะครับ
Has been slain.
เนี่ยประมาทไอ้โรคประมาทเนี่ย
Has been slain.
ก็เล่นเซตจนเบื่อเลยใช่ไหมเนี่ย
Ally has been slain.
โดนเอ็กซอร์โดนสัญญาก็ไม่หยุดหรอ เริ่มเริ่มแล้วเริ่มสันดานเสียแล้ว เดี๋ยวต้องแก้แก้ ทำเป็นเล่น โอเค จบเกมดีกว่า มันยี่สิบหกนาทีแล้ว ก็ เจ โฟ แล้วก็เวนก็คือคนที่แพ้เราเมื่อกี้
Has been slain.
ที่ต้องฆ่าต้องฆ่าริเวนไม่ต้องฆ่าฟิโอล่า
Enemy killing spree.
ฟิโอล่าคือคนที่เราต้องการ คนเดียวที่เราใฝ่ฝัน มาเจอกันเนี่ยมันแน่นอน
Brave the shadows, find the truth.
ทำรู้เลย เมื่อกี้เราจริงๆเราเล็งถ้าถ้าไฟเมื่อกี้นะครับ ถ้าเอาชนะชัวร์ๆใช่ไหมเราก็แค่ฆ่าฟรีอ่าฆ่าจินฟรีฆ่าจินฟรีแล้วก็แล้วก็ ulti จินฆ่าฟรีแล้วก็ฆ่าฟิลเอ้ยฆ่าแคทาลีน่าฟรีแค่นั้น fight ก็ชนะนะครับ แต่เรามุ่งมั่นกับการที่จะเอาฟิโอล่าเกินไปทำให้เราเสีย skill ฟรีก็ไม่ควรนะครับ เวลาเล่นจริงอย่าไปทำนะเป็นเรื่องที่ไม่ดีน้องนัทสวัสดีครับนัทนัทไหนนะโอ้ยอย่าได้ไหมโอเค ก็ถ้าไม่ใช่ฟิโอล่านะครับ เราฆ่าได้แบบ อย่างนี้เลย <laughs> เราเป็นคนเปิด
An enemy has been slain.
เราเป็นคนเปิดเราไม่ได้ฆ่านี่เป็นเรื่องปกติมากครับ เกมเมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่าการเล่นเซตเปิดมันมันเป็นยังไง เดี๋ยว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 ใครมันกลางปืนใครมันกลางปืน แผ่นกลางเอง ฟิโอล่าจ้า นี่กดทุกอย่างมาเลยเนี่ย ก็เราทำหน้าที่ mid lane ที่ เกมนี้ไม่สมบูรณ์แบบครับถ้าดูเกมเมื่อคืนนะสมบูรณ์แบบกว่านี้เกมเมื่อคืนวานโอ้โหสองเกมที่ชนะรวดจากการเกมอะไรแบบใช่ไหม ก็แย่ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์หรือข้างล่างนี้ให้กำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อคุยกันแล้วก็ถ้าอยู่วิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือปุ่ม subscribe สีแดงข้างล่างนี้แล้วก็ถ้ายังไงก็สามารถพูดคุยกันได้โดยการคอมเมนต์หรือว่าไปคอมเมนต์กันใน Facebook ข้างล่างรายละเอียดอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ